อ๋อหไปถ่ายขาคนแบบไม่ใช่ไทั้งนั้นถ่าย,ายแล้วคืนแล้ว <c oughs> ได้ขอแล้วไม่ได้หายไม่หยังเลยนะถ่ายแล้วนั่นมันขึ้นแล้วถ่ายแล้วอันถ่ายแล้วมันถ่ายแล้วตอนหนึ่งป <c oughs> เป็นแล้วน่ะเป็นวิดีโอปะ่ะ <c oughs> เออแม่อย่าไปกดอีกกดอีขคือปิดอะเป็นวิดีโอแล้วแล้วไหม <c oughs> ลูกก้ไให้แล <sleeve monastery> <The> ้ว <reveal> ม <again response> mm ีตาหันไพ่ไปเป็นรักานไพยไปเป็นรักานเด้อพ่อนใส่น้ำก็ได้กำลังกินเออกำลังรักานเด้อ

ใช้ใตอนหงใอมาเล้ยงมก็สเดงโร็นรกินน้ำแดนมันเยนียเอาไปเลน้ำเบิร์นกูอยากาหัวเ่นเดี๋ยวกลังแล้วเลี้ยงลาแล้วงี่ยวัญด้เลี้ยงเก็ะ็นอหนี่านี่ยน่าหะ่วยพาเากัเอานี้ถุงใหญ่บอยพากันเลี้ยพุหถุงใหญ่ออกมาให้ผมนี่ต้มือนี่ก็บอกว่าน่อา มันเรือยุคหันตะวีแจ้งวัยหนยจ้งัยหนเ้าอันใหนร้อยวานีน้เข้าหลายชัมึงห็นหนังเอาว่าลูกนัเสียงขานีเวลาผ่านมันกันถ่ายวิดีโอจีวิดีโอได้ดิโอ๊ยกลังห่อค่ะนี่้าใช่อีหลายน้ำกัน